สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องพลเมืองพระสมเด็จวันนี้อยู่ใน งานพิธีไหว้ครูนะครับแปดมิถุนายนหกแปด
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อาจารย์เณรแอจอมขมังเวทนะครับ อ่า อ่านะครับตอนนี้ก็พี่ถั่วและก็มาแล้วนะครับนี่ครับ สวัสดีครับนี่ กำลังทานน้ำ
ร้านก๋วยเตี๋ยวมาจากอยุธยานะครับร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนะครับน้ากล้วยข้างนอกนี้นะครับ ทีมงานนะครับถ้าสามารถตั้งโต๊ะเพิ่มได้นะครับเพื่อที่จะได้รองรับท่านแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังรับแขก
โคตรระห่ำแดนเถื่อนนะครับคุณอาดามนะครับได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอ
มาแล้วครับ ดาม
ต้อนรับนะครับคุณอาดามนะครับ เรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับ สวัสดีนะครับด็อกเตอร์ด้วยนะครับ
ดามดั ดามดัสกรนะครับ
สวัสดีคุณน้าผู้หญิงด้วยนะครับ
มาแล้วครับนี่ครับดาราใหญ่
ด้านหน้าเลยนะครับได้จัดเตรียมโซฟาไว้ให้นะครับ
แห่งวงการ บันเทิงนะครับ ดามดัสกรผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการบันเทิงนะครับ นี่ครับมาแล้วครับมาถึงแล้ว ครับนะครับยอด
วันนี้นะครับเป็นการปิดกล้องนะครับปิดกล้องกองถ่ายนะครับโคตรระห่ำแดนเถื่อนนะครับ ก็จะมาทำพิธีการบวงสรวงที่นี่นะครับที่สำนักท่านอาจารย์เณรแอร์นะครับ
นี่ครับถั่วและ อาจารย์ถั่วและ
รู้สึกปลาบปลื้มนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ต้อนรับคุณอาดามนะครับ สำหรับคณะศิษยานุศิษย์นะครับที่อยากจะถ่ายรูปร่วมกับคุณอาดามแล้วก็พี่ด็อกเตอร์ผู้กำกับนะครับด็อกเตอร์โอนะครับ ก็เรียนเชิญได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจกันนะครับ
ดามดัสกร
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงมานะครับ
ดาราผู้ยิ่งใหญ่ครับเสียงจริงครับ วงการบันเทิงต้องรู้จักทุกท่านครับนี่ครับ ดามดัสกร เรามา ไหว้อาจารย์เณรแอร์นะครับ วันเกิดวันนี้ อาจารย์เอสอ่างทอง ดามดามดัสกรครับอาจารย์เณรแอร์
นี่หลวงพ่อนะครับพระครูประหลัดนะครับ ท่านพระครูประหลัดพรณรงค์นะครับก็ได้เดินทางมาจากอินเดียนะครับเมื่อคืนท่านก็ได้มาทำพิธี สวดมนต์นะครับพุทธาภิเษกปลุกเสกวัตถุมงคลตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับเริ่มเวลาหนึ่งทุ่ม ก็ ถึงตีหนึ่งเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็เช้ามาก็เริ่มตั้งแต่ตีสี่ ไม่ทราบว่าหลวงพ่อนั่งหลับทางในหรือเปล่านะครับ สวดมนต์เก่งจริงๆนะครับหลวงพ่อท่านเดินทางมาจากอินเดียนะครับ นะครับวันนี้ก็เป็น ทีมงาน โคตรระห่ำแดนเถื่อนนะครับได้เดินทางมาทำพิธีปิดกล้องนะครับปิดกล้อง ถ่ายภาพยนตร์สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
รู้สึกว่าอยู่ใกล้ท่านแล้วสบายใจ
ครับแล้วก็ผู้กำกับนะครับผู้กำกับภาพยนตร์นะครับ พญานาคนะครับสองศูนย์สองห้านะครับก็จะ เข้าฉายในเดือนกันยายนนี้นะครับ ประมาณวันที่สิบแปดกันยายนนะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็ โคตรระห่ำแดนเถื่อนก็จะเข้าฉายในเดือนพฤศจิกายนนะครับปลายปลายปีนี้เราได้ระเบิดความมันกันแน่นอนครับ ยินดีต้อนรับนะครับอาจารย์เจนะครับจากชลบุรีนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ ครับภาพยนตร์นะครับเรื่องโคตรระห่ำแดนเถื่อนนะครับ พ่อครูดามดาสกรนะครับเป็นประธานกิตติมศักดิ์นะครับเป็นที่ปรึกษาภาพยนตร์นะครับเรื่องโคตรระห่ำแดนเถื่อนนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ มาแล้ว
นะครับด็อกเตอร์นะครับคุณด็อกเตอร์ทศชนนะครับ
ปูใหญ่
พงษ์ภัควัฒน์นะครับหรือพี่ด็อกเตอร์โอวันนะครับเป็นผู้อำนวยการการสร้างภาพยนตร์นะครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ด้วยนะครับแล้วก็ไอซ์นะครับ
เชิญครับเชิญนี่ครับ
โอลิเวียนะครับนางเอกภาพยนตร์โคตรระห่ำแดนเถื่อนนะครับ แล้วก็มีนายโกศรีนะครับผลภาษีหรือพี่แย้มก้าวยอดนะครับ ก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะครับฝ่ายเทคนิคภาพยนตร์นะครับและคณะทีมงานศิลปินดาราอีกมากมายนะครับในเรื่องของโคตรระห่ำแดนเถื่อนนะครับก็คณะทีมพ่อปู่ใหญ่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเชิญถ่ายรูปด้านหน้าก่อนนะครับเรามีเก้าอี้ วี ไอ พี นะครับที่เตรียมไว้ต้อนรับแล้วนะครับ วันนี้ก็มีทั้งนายกนะครับมีทั้งรองนายกแล้วก็ผู้ช่วย
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลย
รองนายกนะครับหลากหลายจากสมาคมเมตตามณีศิลป์นะครับเดินทางมาจากเพชรบุรีนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับในนามตัวแทนของคณะเณรแอร์นะครับมาจอมขมังเวทนะครับก็รู้สึกปลาบปลื้มนะครับที่
ครับอาจารย์นี่อาจารย์ดัสกร
ได้ มีโอกาสจัดงานต้อนรับนะครับ
อาจารย์ดัสกรนะครับดาราผู้ยิ่งใหญ่
ขอต้อนรับนะครับครูใหญ่ก็นายกสมาคมเมตตามณีศิลป์นะครับ นะครับอาจารย์เจนะครับแล้วก็พ่อปู่ทองดีนะครับพ่อปู่ทองดีนี่เดินทางมาตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วนะครับเพราะว่า ขับรถมาเองนะครับมาจากพะเยานะครับแล้วก็แม่เพชรนะครับจากฉะเชิงเทรา นะครับ พนมสารคาม นะครับ แล้วก็อาจารย์ท่านใดที่ผมไม่ได้กล่าวนามผมต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากใน ลิสต์ ไม่ได้บุ๊กรายชื่อมานะครับแต่ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแม่นิดนะครับแม่นิดต้องมาอยู่แล้วนะครับแม่นิดคนสวยของเรา นะครับต้องมาอยู่แล้ววันนี้เราต้องอาราตีกันด้วยนะครับ อาจารย์อาจารย์พลนะครับอาจารย์พล
เอาแม่นิดเข้ามา
อาจารย์พลจากสุพรรณบุรีนะครับ
อายุหน้ากันสองคนกระยองกระยองหน่อย
อาจารย์พันธ์อาจารย์พันธ์ต้องขออภัยด้วยครับ
อ่ากระยองกระยองอยู่ข้างหน้าเลย กระยองกระยองตรงนี้เลยหน้าเนนแอร์เลย
นะครับเชิญเรียนเชิญนะครับปู่ฤาษีทุกรูปทุกนามนะครับพ่อล่างแม่ล่างนะครับทุกท่านนะครับมาร่วมกันถ่ายรูปบันทึกเป็นรูปภาพประวัติศาสตร์ไว้นะครับ ช่างภาพถอยหลังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามุมมันจะได้มุมภาพที่กว้างนิดหนึ่งนะครับ
อาสาทุกวันนี้พ่อผู้ใหญ่มหามุนีเทพ ในนามนายกสมาคมเมตตามุนีศิลป์แห่งประเทศไทยวันนี้ได้มาไหว้ งานครูของท่านอาจารย์เณรแอร์ พ่อปู่จะมาทุกปีของอาจารย์เณรแอร์นะเพราะเราสนิทกันมาดั้งเดิมแล้วแล้วก็ไปดังด้วยกันจากสุรินทร์ นี่แหละ ไปไหนไปด้วยกันตลอดเวลาแล้วก็เป็นที่ปรึกษาพ่อผู้ใหญ่ถือว่างานนี้เป็นงานสำคัญของท่านอาจารย์เณรแอร์เพราะอยู่กับอาจารย์เณรแอร์อยู่ตอนนี้อยู่ระดับประเทศนะชุดอาจารย์เณรแอร์อาจารย์ อาจารย์เอสอาจารย์ต้นตีศูนย์อาจารย์เอกอันนี้เขาก็ไลฟ์สดอยู่อะไรอยู่นะแล้วก็ท่านหลวงพ่อแล้วไอ้คนไม่มาเลยโอมมนต์ขำเลยนะ อ่าก็มาด้วยกันพ่อปู่ก็ทางนี้อุตส่าห์นั่งเครื่องมาจากอุดรกับนางพญาหงส์ขาวนะแล้วก็ทางนี้ไอ้ที่ปรึกษาของสมาคมก็มาด้วยแล้วก็ทางนี้พระท่านรองนะไอ้ทางนี้ท่านเป็นที่ปรึกษาพ่อปู่นะที่เป็นที่ปรึกษาพ่อปู่วันนี้ก็ได้มาดีใจมากๆเลยวันนี้ขอให้เณรแอร์ก็ให้มีเงินเป็นพันๆล้านนะให้หลังไหลมาเทมานะอา
สาธุปู่ รวย
สาธุสาธุ
สาธุสาธุในนาม นายกสมาคมเมตตามุนีศีล
ครับก็ยินดีต้อนรับทีมงานพี่โกวิทนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง อาร์มาเกดดอนนะครับสองหนึ่งสองสองนะครับตอนนี้ได้เดินทางมาถึงแล้ว ทราบข่าว